สวัสดีครับสำหรับคนทำธุรกิจในประเทศไทย วันนี้มีเรื่องอัปเดตสำคัญเกี่ยวกับภาษี สอง เรื่องที่ต้องรู้เลยนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องทุนด่วนสำหรับพื้นที่ชายแดน ส่วนอีกเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของแบบฟอร์ม แวต ที่จะกระทบกับทุกคน เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า เอาละครับ ไม่ว่าธุรกิจจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจจะส่งผลโดยตรงเลยทั้งเรื่องการเงินและก็การดำเนินงาน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ข่าวดีสำหรับบางพื้นที่กันก่อนเลย แล้วจากนั้นค่อยมาดูการเปลี่ยนแปลงที่กระทบกันทั่วประเทศครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เรื่องนี้ค่อนข้างด่วนนิดนึง เป็นประกาศจากกระทรวงการคลังนะครับ เกี่ยวกับการขยายเวลาเรื่องภาษีสำหรับพื้นที่ชายแดนบางแห่ง มาดูกันครับว่ารายละเอียดเป็นยังไง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบางแห่งนะครับ รัฐบาลก็เลยอาออกมาตรการมาช่วย โดยการให้เวลาเพิ่มในการยื่นภาษีแล้วก็จ่ายภาษีครับพูดง่ายๆก็คือบริษัทที่เข้าเกณฑ์เนี่ยจะมีเวลาหายใจหายคอมากขึ้น ในการจัดการเรื่องภาษี โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าปรับเลยครับ ทีนี้มาดูกันว่ามันครอบคลุมภาษีอะไรบ้างโอ้ดูจากตารางนี่คือเกือบครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษีหักณที่จ่าย หรือที่เราเรียกกันว่าภงดนะครับ ภาษีเงินได้นิติบุคคลภงดห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ไปจนถึง แวต หรือภพสามสิบ แล้วก็ภาษีธุรกิจเฉพาะอีกด้วย คือเป็นการช่วยเหลือที่ครอบคลุมมากๆเลยครับทำให้ธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีความยืดหยุ่นทางการเงินมากขึ้นจริง ๆ และนี่คือวันที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ำนะครับว่าสำหรับบริษัทที่เข้าเกณฑ์ในพื้นที่ที่กำหนด แล้วก็ยื่นภายในวันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ทันเวลา แต่จะได้รับการยกเว้นเบี้ยปรับทั้งหมดเลย ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆในการช่วยลดภาระทางการเงินครับ โอเคครับ จากเรื่องเฉพาะพื้นที่คราวนี้เรามาดูการอัปเดตที่ใหญ่ขึ้น ที่บอกเลยว่าจะกระทบกับทุกธุรกิจในประเทศไทยครับ นั่นก็คือการมาของแบบฟอร์ม แวต ตัวใหม่เอี่ยมจากกรมสรรพากรครับ ไทม์ไลน์นี้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือตอนนี้เราก็ยังใช้แบบภพสามสิบ ตัวเดิมกันไปก่อน แต่พอถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปุ๊บ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปใช้แบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งเขาออกแบบมาใหม่เนี่ย ก็เพื่อช่วยให้เรายื่นภาษีกันได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อ เป้าหมายหลักๆ เลยนะครับ คือการผลักดันให้ทุกอย่างมันเป็นดิจิทัลมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น การยื่นแบบออนไลน์จะง่ายขึ้นเยอะ การคำนวณภาษีก็แยกส่วนชัดเจน ลดความสับสน และที่เด็ดเลยก็คือเรื่องการขอคืนภาษีครับ เขาจะเน้นให้ผ่าน PromptPay ซึ่งจะทำให้ได้เงินคืนเร็วขึ้นมาก สรุปง่ายๆ ก็คือประหยัดเวลา ลดความผิดพลาดได้เยอะเลยครับ คำพูดนี้มาจากกรมสรรพากรโดยตรงเลยครับ เพื่อปรับปรุงความถูกต้องและความสะดวกของผู้ใช้งาน ฟังดูง่ายๆนะครับ แต่ความหมายของมันก็คือในระยะยาวเนี่ยระบบใหม่นี้จะช่วยลดความผิดพลาดจุกจิกกวนใจ แล้วก็จะทำให้การทำธุรกิจของเราเนี่ยราบรื่นขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วคำถามคือ แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวยังไง เดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาดู Action Plan กันแบบเป็นข้อๆเลยครับ
นี่คือ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ แต่สำคัญมากที่ควรทำนะครับ ข้อแรกเลย ถ้าธุรกิจอยู่ในพื้นที่ใกล้ชายแดน รีบเช็คกับสรรพากรพื้นที่ด่วนเลยนะครับ ว่าเราเข้าเกณฑ์หรือเปล่า อย่าเดาเองนะ ข้อ สอง เริ่มศึกษาแบบภพสามสิบใหม่ได้แล้วครับ ไม่ต้องรอให้ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำความคุ้นเคยไว้ก่อนเลย ข้อ สาม อันนี้สำคัญมาก ไปลงทะเบียน PromptPay ที่ผูกกับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของบริษัทไว้เลยครับ เพื่ออนาคตในการรับเงินคืน วี เอ ที ที่รวดเร็ว และสุดท้ายข้อ สี่ ถ้าต้องมีการยื่นแก้ไขอะไรก็ตาม ต้องแน่ใจว่าใช้เอกสารแนบของแบบฟอร์มตัวใหม่เท่านั้น อันนี้ต้องระวังเลยครับ เตรียมตัวไว้ก่อน ทุกอย่างจะง่ายขึ้นเยอะครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ภูมิทัศน์ภาษีของไทยเนี่ยมันกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความเป็นดิจิทัลแบบเต็มตัวเลย คำถามสำคัญจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่ว่า รู้เรื่องนี้หรือยัง แต่อาจจะเป็นเราพร้อมจะใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้ เพื่อทำให้ธุรกิจเราดีขึ้น คล่องตัวขึ้นแล้วหรือยังมากกว่านะครับ การเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้คือการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของธุรกิจเลยครับ